FC อ้อยยักษ์เขียวท่านใดอยากได้เป็นข้อตานะครับ ให้ลุงชวนส่งไปให้ สแกน QR Code เพื่อทักไลน์มาสอบถามรายละเอียดได้เลยครับผม มื้อนี้ไปเบิ่งบรรยากาศกันครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องสวนลุงชวนชีวิตคิดไปเรื่อยครับผม ถ่ายยูทูบไปนำ ไลฟ์ติ๊กต็อกไปนำนะครับ เปิดแล้วนะครับ แปลงอ้อย แปลงพันธุ์อ้อยของลุงชวนที่ให้พี่น้องได้ไปทดลองปลูก ตอบรับนโยบายรัฐบาลบ่เผาตัดแล้วก็ราคาที่มันถูกลงนะครับ เฮ็ดจั่งใดเฮาสิได้อยู่ได้นะครับ ก็คือเฮ็ดให้ปริมาณไร่หนึ่งไร่ต่อ มันสิได้ต่อตันน่ะ มันให้มันได้หลายที่สุดนะครับ ซึ่งอ้อยแปลงนี้ของลุงชวนนี่ถือว่าก็พอสมควรอยู่ แต่ว่าก็บ่ทันได้เต็ม 100 เปอร์เซ็นต์นะครับ จักปานใดสิเต็ม 100 เปอร์เซ็นต์ดอก ลุงชวนเฮ็ดอ้อยบ่เต็มจักเทื่อนะครับ เฮ็ดแบบเฮ็ดหลายอย่างโพด อยู่หลายบทบาทหลายหน้าที่ แต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าดีนะครับ บ่ขาด ถ้าได้แบบนี้บ่ขาด 20 นะครับ อ้อย 9 เดือนนะ บ่ทันได้ครบขวบ ถ้าฮอดโรงงานน้ำตาลเปิดเนี่ย มันยังสิไปได้อีกหลายอยู่เด้เนี่ยพี่น้อง ปรากฏว่าผมบ่ทันเห็นดอกอ้อยยักษ์เขียวมา 2 ปีแล้ว แต่ก่อนนี่อ้อยยักษ์เขียวมันสิออกดอก สำหรับพี่น้องนาเชือกนะครับ มื้อนี้ก็ได้ตัดให้พี่น้องนาเชือกเปิดแปลงแรกนะครับ FC ทางนาเชือกสารคามได้สั่งมา 2 ตันนะครับ ก็เลยที่ได้เอาไปส่งให้เพิ่นมื้ออื่น อาจจะไปถึงช่วงบ่ายๆ พุ้นละ เพราะว่าก็บ่แม่นใกล้ๆนะครับ 200 กว่ากิโล เพราะฉะนั้นผู้ใดท่านใดสนใจนะครับ สั่งจองได้แล้วนะครับ โทรศัพท์มาเลยนะครับ เดี๋ยวลุงชวนที่ขึ้นโทรศัพท์ไว้ใต้คลิปนะครับ ให้พี่น้องได้ติดต่อ แล้วก็จะขึ้น QR code ผ่านทักไลน์มาหากันนะครับ ถ้ามารับหน้าสวนขายไปตั้งแต่กิโลเดียวพี่แหละครับพี่น้อง ลำเดียวก็ขาย ถ้ามารับหน้าสวนนะครับ 100 โล 200 โล ผู้ใดอยากมาทดลองหรือว่าที่ให้ส่งข้อตาไป ข้อตาละ 4 บาท 50 นะครับ ส่งให้ฟรี คัน 500 บาทขึ้นไปนะครับ ก็ให้พี่น้องลองคิดเบิ่งเอานะครับ ว่าเพราะว่าการปลูกอ้อยปีนี้ราคาประกาศออกมาแล้ว จั่งใดก็บ่ฮอดพัน คิดว่าปีนี้จั่งใดก็บ่ฮอดพัน ถ้าเฮาบ่เฮ็ดให้ได้ 20 ตันต่อไร่ขึ้นไปนี่ลำบากแล้วพี่น้อง นอกจากคนที่มีทุนหลายนะครับ บ่ได้หวังต่อ สมมุติว่าลางคนมี 20 ไร่เนี่ย หวังอ้อยอย่างเดียวเนี่ยครับ เพราะถึงหนี้ ธ.ก.ส. ถึงค่ากินค่าอยู่ทุกอย่าง บ่พอกินแน่นอนครับ ค่าราคาเนี่ย เพราะฉะนั้นมื้อนี้นะครับ ต้องลองคิดเบิ่ง คิดนำลุงชวนได้เบิ่ง อ้อยยักษ์เขียวตอบโจทย์ได้บ่นะครับ ว่าทำน้อยได้มาก ลุงชวนก็ยังสนับสนุนอยู่เนาะ เฮ็ดเกษตรปราณีต แล้วตอนนี้ลุงชวนเฮ็ดสูตรที่มันบ่ล่มอะพี่น้อง อันนี้ก็บ่ทันถือว่าล่มเด้อพี่น้อง ผู้ใดว่าอ้อยยักษ์เขียวมันล่มนี่ อันนี้ก็ต้นนี้ก็ตั้งอยู่เด้นี่ บ่ได้ว่านอนเลยครับ มันน่าจะ 3 เมตรไปแล้ว เพราะฉะนั้นคลิปนี้ลุงชวนอยากฝากฮอดพี่น้อง FC แฟนคลับอ้อยยักษ์เขียวของลุงชวน ท่านใดอยากทดลองปลูกนะครับ อยากทดลองปลูก ให้มาเบิ่งลุงชวน ให้ทักมาปรึกษา บ่ซื้อบ่หาบ่ว่าอิหยังนะครับ ถ้าอยากรู้ว่าอ้อยยักษ์เขียวมันสิเป็นจั่งใด มันสิตอบโจทย์ภายในที่ของพี่น้องบ่นะครับ ที่พี่น้องเป็นจั่งใด มีระบบน้ำส่ำใด ปรึกษาลุงชวนได้ ลุงชวนให้คำ ให้คำปรึกษาได้ทุกคนนะครับ บ่เกี่ยวกับ FC หรือว่าบ่ FC ท่านใดสนใจอยากรู้เพื่อตัดสินใจนะครับ แล้วส่วนที่ซื้อบ่ซื้ออยู่ใกล้ๆ บ้านมีบ่ ลุงชวนบ่ได้คิดจังซั่นเลยครับ ถ้าท่านใดมาเอาก็คือขาย ถ้าท่านใดบ่มาเอาก็เอาใกล้ๆ ลุงชวนบ่ว่าหยัง คือบ่ปิดกั้น อยากให้ได้พันธุ์ดีๆ ไปใช้ คืออ้อยยักษ์เขียว ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตาม คลิปหน้าว่ากันใหม่ คลิปนี้ต้องขอบคุณพี่น้องนาเชือกอีกรอบนึงนะครับ ที่เปิดสวนลุงชวนได้ 2 ตัน เปิดครั้งแรกเลยนะครับ ขอบคุณหลายที่ติดตามครับ สวัสดีครับ